ข้าพระพุทธเจ้า นางวันทิพพรขาวผ่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงโคร่ง ครู นักเรียน พร้อมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ขอให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ขอพระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญให้แก่ปวงชนชาวไทย ขอทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำฤทธิ์ดั่งพระราชหฤทัยปรารถนา มีเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบจิรัติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร ครูนักเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดงโคร่ง
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านดงโคร่ง
ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านดงโคร่ง
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมี
พระบารมี
แห่งพระสยาม
แห่งพระสยาม
เทวาธิราช
เทวาธิราช
ตลอดจนบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนบรมเดชานุภาพ
ได้โปรดดลบันดาล
ได้โปรดดลบันดาล
อภิบาล
อภิบาล
และประทานพร
และประทานพร
ขอสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
ขอสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
นเรนทิรา
นเรนทิรา
เท พยวดี
เทพยวดี
กรมหลวงราชสารินี
กรมหลวงราชสารินี
สิริพัฒน์
สิริพัฒน์
มหาวชิรราชธิดา
มหาวชิรราชธิดา
ทรงหายจากอาการประชวร
ทรงหายจากอาการประชวร
และมีพระพลานามัยที่แข็งแรง
และมีพระพลานามัยที่แข็งแรง
ในเร็ววัน
ในเร็ววัน
อยู่กับพระสกนิกร
อยู่กับพระสงฆ์นิกร
ชาวไทยสืบต่อไป
ชาวไทยสืบต่อไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ตัวแทนโรงเรียนบ้านดงโคร่ง
ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านดงโคร่ง